สวัสดีทุกท่านครับ พบกันในวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเพื่อนๆหลายท่านนะ วันนี้อีโต้อยู่ฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปมาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กับทุกท่าน 5 คู่ในวันนี้นะครับ ก็น่าสนใจหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของช่องในวันนี้เลือกเป็นคู่ไอซ์แลนด์นะครับ ที่จะเปิดบ้านพบฝรั่งเศส เพื่อนๆร่วมคอมเมนต์สกอร์เพื่อรับเงินรางวัลจากทีมงานได้เลยนะครับ ท่านใดทายถูกก็อย่าลืม ทักทีมงานเข้ามารับเงินรางวัลนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับ คู่แรกในวันนี้ไปกันที่กลุ่ม A ครับ ไอร์แลนด์เหนือจะเปิดบ้านพบอินเซเล็กเยอรมนี กลุ่ม A นี่ก็ชุลมุนกันทีเดียวครับ เพราะว่ามี 3 ทีมที่มี 6 แต้มเหมือนกัน นั่นคือเยอรมันไอร์แลนด์เหนือแล้วก็สโลวาเกียนะครับ เยอรมันนำเป็นจ่าฝูงด้วยลูกได้เสียที่ดีกว่าเท่านั้นเองครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยการเจอกันของคู่นี้ก็เป็นการแย่งแชมป์กลุ่มกันไกลๆด้วยซ้ำคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 7 เกม เยอรมันชนะ 100% ครับ Head to Head นั้นดีกว่ากันเยอะ ในส่วนของนัดแรกเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ เยอรมันก็เปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไป 3-1 นะครับ แต่วันนั้นเยอรมันต่อถึง 2.25 ครับบอลรองนั้นเอาไปกิน ส่วนที่บ้านของไอร์แลนด์เหนือก็แพ้คาบ้านต่อเยอรมันทุกครั้งเลยที่เจอกัน 4 ครั้งนะครับ ล่าสุดเจอกันเป็นบอลยูโรรอบคัดเลือก แพ้คาบ้านต่อเยอรมัน 0-2 ครับ เป็นอินเซเล็กครับบุกมากินเดิมพัน2ครั้งหลัง ปกติเยอรมันก็จะบุกมาต่อที่ราคาประมาณลูกกว่าๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ผ่านได้ด้วย ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับเยอรมันก็บุกมาต่อที่ 1.5 ก็ต้องชนะขาดเหมือนเดิมครับ สูงต่ำเปิด 3.25 มาดูฟอร์มของไอร์แลนด์เหนือกันก่อนครับ 10 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ ลงสนามเกมล่าสุดนั้นถือว่าเก็บ 3 แต้มสำคัญด้วยการเปิดบ้านชนะสโลวาเกีย 2-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เจอเยอรมันนั่นแหละแพ้ 3-1 แต่ที่น่าสนใจนะครับไอร์แลนด์เหนือ กินเดิมพันมา 5 เกมติด จุดเด่นของไอร์แลนด์เหนือนั่นคือเกมเหย้านั่นเองนะครับ เล่นในบ้านไม่แพ้ใครมา 8 เกมชนะถึง 7 ลงสนามล่าสุดก็คือการเปิดบ้านชนะสโลวาเกียนั่นเองนะครับ แล้วผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ธรรมดาครับ อุ่นเครื่องนั้นมีเสมอสวิส ใน ศึกยูโรรอบคัดเลือกมีเปิดบ้านชนะเดนมาร์กแล้วด้วยซ้ำทำให้พวกเขากินเดิมพันในบ้านมาทั้งหมด 8 เกมรวดนะครับ ดังนั้นใครตาม ไอร์แลนด์เหนือเล่นในบ้านก็ถือว่าทำเงินกระจุยครับ แล้วก็ออกต่ำมา 3 เกมติด มาดูทางฝั่งเยอรมันครับชนะมา2เกมรวดนะครับเป็นเกมเหย้าหมดเลยนั่นคือชนะไอร์แลนด์เหนือนั่นแหละแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเจอบ๊วยกลุ่มอย่างลักเซมเบิร์ก นั้นเหลือ10คนตั้งแต่ครึ่งแรกครับก็เลยเป็นงานสบายของเยอรมัน วันนั้นก็เลยถล่มไป 4-0 กินเดิมพันเต็มๆเพราะว่าต่อ 2.5 ครับแต่ก่อนหน้านั้นเยอรมันเจ๊งแต้มต่อมาโดยตลอด ส่วนเกมนอกบ้านของเยอรมันฝืดๆครับ7นัดชนะแค่2เองเสมอถึง4แล้วก็แพ้1ในศึกบอลโลกรอบเลือกครั้งนี้เล่นนอกบ้านเกมแรกก็ไม่ไหวครับแพ้สโลวาเกีย 2-0 เกมเยือนของเยอรมันไม่ค่อยน่าตามครับ7นัดผ่านราคาแค่นัดเดียวแล้วก็ออกสูงแค่2ต่ำไป4สำหรับเกมในคู่นี้ถึงแม้เยอรมันจะดูดีในช่วงที่ผ่านมาครับแต่เจอคู่แข่งไม่แข็ง วันนี้ผมว่ามีโอกาสสะดุดด้วยซ้ำนะครับราคาเปิดถึง 1.5 เนี่ยผมยังกังวลเลยนะ เยอรมันมาเยือนไอร์แลนด์เหนือที่เล่นในบ้านดีแบบนี้เนี่ย จะคว้า3แต้มได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนั้นราคานี้อีโต้เลือกไปที่บอลรองอย่างเจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือครับ คู่ต่อไปเป็นกลุ่ม B นะครับสวีเดนจะเปิดบ้านพบโคโซโวนะครับ สวีเดนตอนนี้อาการไม่ดีเลยนะครับเป็นบ๊วยกลุ่มยังไม่ชนะใครมีแค่แต้มเดียวจาก3นัดแรกครับฟอร์มนั้นสวนทางกับโคโซโวที่ดูจะอ่อนสุดในกลุ่มแต่ผลงานไม่ธรรมดาครับรั้งรองจ่าฝูงมี4คะแนนจาก3นัด ส่วนสถิติการพบกันของคู่นี้4นัดหลังสวีเดนชนะถึง3เพิ่งมาแพ้ในเกมล่าสุดนี่แหละในบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อเดือนกันยาครับโคโซโวนี่ถือว่าแอบพลิกล็อก เปิดบ้านชนะสวีเดน 2-0 นะครับวันนั้นโคโซโวก็กินเต็มโดยปกติเจอกันสวีเดนก็ต่ออยู่ละนะครับส่วนที่บ้านของสวีเดนชนะโคโซโวทั้ง2ครั้งที่เจอกันล่าสุดเจอกันในฟุตบอลโลกรอบเลือกปี 2021 เจ้าบ้านถล่มถึง 3-0 ต่อ 1.5 กินเต็มนะครับคืนนี้โต๊ะก็ให้สวีเดนต่อ 1.5 อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ฟอร์มของสวีเดนไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ไม่ชนะใครเลยในบอลโลกรอบเลือกครั้งนี้ บุกเสมอสโลวีเนีย 2-2 ไปแพ้โคโซโว 2-0 แล้วก็ล่าสุดครับแพ้คาบ้านต่อจ่าฝูงของกลุ่มอย่างสวิตเซอร์แลนด์ 0-2 สวีเดนโดนยิง2ประตู ทั้ง3นัดเลยนะครับก็เลยเจ๊งเดิมพันเรียบเลย ส่วนผลงานในบ้านของพวกเขา10นัดนี่ดูดีนะชนะถึง8แล้วก็แพ้2แต่ตอนนี้มาแพ้ผิดจังหวะครับในบอลโลกรอบเลือกแพ้สวิตเซอร์แลนด์ 0-2 ในรังเหย้า6นัดผ่านราคาได้5แล้วก็เพิ่งตายในเกมล่าสุดนะครับ สูง4ต่ำ1ใน5นัดหลัง มาดูโคโซโวกันบ้างครับไม่ธรรมดา10นัดหลังชนะถึง7เสมอ1แล้วก็แพ้2ครับ ในบอลโลกรอบเลือกครั้งนี้ก็แพ้แค่นัดเดียวคือการออกไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แพ้ถึง 4-0 แต่2เกมหลังมีแต้มตลอดนะครับเปิดบ้านชนะสวีเดน 2-0 แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านเสมอสโลวีเนีย 0-0 นะครับ ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของทางโคโซโว10นัดชนะ5เสมอ1แล้วก็แพ้4นะครับ ก็แพ้เละล่าสุดคือการไปแพ้สวิตเซอร์แลนด์ 4-0 วันนั้นเป็นรอง 1.25 ก็ตายเต็มนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยก็มีบุกชนะไอซ์แลนด์แพ้โรมาเนีย ก็ถือว่าเกมเยือนก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับส่วนที่น่าสนใจนี่ออกสูงแทบทุกนัดเลย ก็สำหรับเกมในคู่นี้ดูจากหน้าเสือยังไงสวีเดนก็ดูดีกว่านะครับ วันนี้เฮดโค้ชอย่างยอนดาวโทมัสสันนี่จำเป็นต้องชนะนะครับวันนี้จัดทัพใหญ่แน่นอนทั้งวิกเตอร์เกเกเรสอเล็กซานเดอร์อีซักลูคัสเบิร์กวาวนะครับ แต่ประมาทโคโซโวไม่ได้นะครับถึงแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองฟีฟ่าแรงกิ้งก็นู่น90 กว่าครับแต่มีทีเด็ดที่ขาดแล้วก็เน้นผลจริงๆแนวรุกนี่ตัวอันตรายคือเวดัตมูริกี้นะกองหน้าจากมายอร์กานะครับ คือด้วยฟอร์มแบบนี้ถึงแม้ชื่อชั้นจะดูดีนะครับแต่เอาไปเอามาผมว่าสวีเดนจะเจองานหนักทีเดียว ถ้าชนะ ไม่น่าจะเกินสัก1ลูกนะครับน่าจะเบียดเบียดดังนั้นราคานี้ขอหนีไปรองโคโซโว อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับสโลวีเนียจะเปิดบ้านพบจ่าฝูงอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับสโลวีเนียสถานการณ์ก็คล้ายๆสวีเดนที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2แพ้1มีแค่2แต้ม ส่วนทางกับสวิตเซอร์แลนด์ที่โอกาสไปฟุตบอลโลกสดใสมากครับชนะรวด 100% มี9แต้มเต็มจาก3นัดแรก วันนี้แน่นอนราคาเปิดไปทางทีมเยือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็โต๊ะมั่นใจด้วยราคาแรกเปิดแค่ 0.5 ครับราคา2ขยับไป 0.75 แล้วสูงต่ำเปิด 2.5 ครับ คู่นี้เนี่ยเจอกัน6ครั้งในสวิตชนะ5เลยนัดแรกเจอกันเมื่อเดือนกันยาสวิสก็เปิดบ้านถล่มไปถึง 3-0 ครับ ส่วนที่บ้านของสโลวีเนียนั้น แพ้ต่อสวิสครั้งหนึ่งแล้วก็ล่าสุดเจอกันเมื่อปี 2014 เฉือนชนะ 1-0 ครับ ดังนั้นที่สนามแห่งนี้ไม่ได้เจอกับสวิสมาจะเป็น 10 ปีแล้ว สำหรับสโลวีเนีย 10 นัดหลังนั้นชนะอยู่แค่ 3 เกมหนักเสมอครับเสมอถึง 5 แล้วก็แพ้ 2บอลโลกรอบเลือกครั้งนี้มีเปิดบ้านเสมอสวีเดนครับไปเยือนสวิตแพ้ 3-0 และล่าสุดไปเยือนโคโซโวก็ทำได้แค่เสมอ 0-0 นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทางสโลวีเนียนั้นโอ้โหเป็นจอมเจ้าทีเดียว 10 นัดเล่นในบ้าน เสมอไปถึง 6 นะครับอย่างนัดแรกก็เสมอกับสวีเดน 2-2 เกมเหย้าทำเงินใช้ได้นะครับลงสนามในบ้าน 10 นัดผ่านราคาได้ถึง 6 อัตราทำเงินสูงถึงเกือบ 60% ครับแล้วก็ สูง 4 จาก 5 เกมหลัง แต่วันนี้สโลวีเนียอาจจะไม่ง่ายครับเพราะว่าผลงานของสวิตเซอร์แลนด์ของเฮดโค้ชมูรัตยาคินนี้เข้าฝักมาก ชนะมา 6 เกมรวด ในโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ก็ชนะ 100% และที่สำคัญครับนี่ยังไม่เสียประตูเลยนะครับเกมแรกเปิดบ้านถล่มโคโซโว 4-0 เกมที่ 2 ก็เปิดบ้านถล่มสโลวีเนีย 3-0 แล้วก็นัดที่แล้วบุกชนะสวีเดน 2-0 นะครับนี่กินเดิมพันรัวๆ 6 เกมแล้วนะครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนเกมนอกบ้านของสวิตก็ชนะ 3 เกมติดตั้งแต่บอลอุ่นเครื่องที่บุกชนะทั้งเม็กซิโกสหรัฐแล้วก็ล่าสุดชนะสวีเดนนั่นเองครับกินเดิมพันเกมเยือน 3 เกมรวดแล้วแล้วก็ออกสูง 2 จาก 3 เกมหลัง สำหรับเกมในคู่นี้ผมยังชอบไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับถึงแม้จะต้องมาเยือนสโลวีเนียแต่ช่วงนี้ฟอร์มของทีมเยือนเอาเรื่องจริงๆนะครับถึงแม้สโลวีเนียยังต้องการแต้มแต่เจอแนวรุกของสวิตที่มีทั้งบริวเอมโรโลรูเบนวากาสแดนเอนดอยตรงกลางก็มีทั้งเรโมฟรอยเลอร์แล้วก็กรานิชาก้าเข้าที่เข้าทางกันดีจริงๆนะครับวันนี้เงื่อนไขขอแค่ชนะผมว่าสวิสทำได้นะครับราคานี้ อยู่ทีมเยือนบอลต่อครับ คู่ต่อไปเป็นกลุ่ม D นะครับไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านพบฝรั่งเศสนะครับเจ้าบ้านไอซ์แลนด์รั้งอันดับ 3 ของกลุ่มชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้ม ก็ยังต้องแย่งอันดับ 2 กับยูเครนอยู่นะครับส่วนฝรั่งเศสนำเป็นจ่าฝูงด้วยการชนะรวด 100% มี 9 แต้มเต็มจาก 3 เกมแรกครับวันนี้ราคาเปิดฝรั่งเศสก็ต่อแพงเอาเหมือนกันครับราคาแรกมีขยับไปถึง 2.5 ก็มีเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ดูแล้วทุกโต๊ะเปิดให้ฝรั่งเศสต่ออยู่ที่ 2 ลูกเต็มๆสูงต่ำเปิด 3.25 ครับ คู่นี้เจอกันก็เป็นฝรั่งเศสดีกว่าเยอะครับไม่เคยแพ้ต่อไอซ์แลนด์เลย 6 ครั้งเจอกันฝรั่งเศสชนะถึง 5 ครับ เกมแรกเจอกันเมื่อเดือนกันยาฝรั่งเศสชนะก็จริงแต่ไม่น่าประทับใจครับต่อถึง 2.5 เฉือนแค่ 2-1 นะครับ ทำให้วันนั้นบอลรองอย่างไอซ์แลนด์เอาไปกิน ส่วนที่นี่เนี่ยฝรั่งเศสเคยมาเยือนแค่ครั้งเดียวในบอลยูโรรอบคัดเลือกในปี 2019 ครับก็ชนะแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับดังนั้นเจอกันส่วนใหญ่ดูแล้วเป็นทางบอลรองไอซ์แลนด์ที่กินซะมากกว่านะครับแล้วก็คู่นี้ออก 4 ต่ำ 2 เวลาเจอกัน มาดูผลงานของไอซ์แลนด์กันก่อนที่แพ้มา 2 เกมติดนะครับไปเยือนฝรั่งเศสแพ้ 2-1 แล้วก็เกมที่แล้วนี่สุดมันเลยนะครับเจอกับยูเครนแพ้ 3-5 นะครับ มาโดนยูเครนยิง 2 เม็ดท้ายเกมก็เลยแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของไอซ์แลนด์นั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ที่ชัวร์ๆคือออกสูงเลยนะครับยิงเยอะเสียเยอะครับอย่างเกมแรกถล่มอาเซอร์ไบจาน 5-0 กินเต็มเกมที่แล้วก็แพ้ยูเครน 3-5 มีถึง 8 ประตูเลยในเกมนั้นครับ กิน 1 ตาย 1สำหรับ 2 เกมเหย้าของไอซ์แลนด์ครับ มาดูทางฝั่งฝรั่งเศสชนะมา 4 เกมรวดครับในโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ก็ชนะรวดเลยเกมแรกบุกชนะยูเครน 2-0 เป็นเกมเดียวที่ผ่านราคาครับเพราะว่าหลังจากนั้นเล่นในบ้านเฉือนไอซ์แลนด์แค่ 2-1 แล้วก็ล่าสุดต่ออาเซอร์ไบจานตั้ง 4 ลูกชนะแค่ 3-0 ครับ ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของฝรั่งเศส 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ กินแต้มต่อมา 2 เกมรวดล่าสุดคือการชนะยูเครนวันนั้นต่อ 1 ลูกกินเต็มครับ ตอนนี้ออกต่ำมา 2 เกมติด ก็สำหรับเกมในคู่นี้ถ้าลงทุนอีโต้กดสกอร์สูงไว้ดอกแรกเลยดีกว่านะครับเพราะว่าทั้งไอซ์แลนด์และก็ฝรั่งเศสคู่นี้มีโอกาสที่สกอร์รวมจะเกิน 3-4 เม็ดนะครับส่วนหน้าบอลอีโต้มองว่าอาจจะแพงไปนิดนึงครับถึงแม้ฝรั่งเศสจะนำโดยทั้งเคลียงเอ็มบัปเป้อูโกอากิติเก้ไมเคิลโอลิเซ่ แต่เล่นนอกบ้านต้องมาถล่มไอซ์แลนด์ 3-4 เม็ดเนี่ยโอ้โหมันจะแพงไปหน่อยกลัวจะลุ้นเหนื่อยนะครับดังนั้นราคานี้ อีโต้กัดฟันรองไปที่ไอซ์แลนด์นะแพ้ 2 เม็ดยังไม่เสียตังค์ครับแล้วก็คู่นี้อย่างที่บอกไปครับหน้ากดสูงอย่างยิ่ง คู่สุดท้ายในวันนี้ เวลส์ครับเปิดบ้านพบเบลเยียมทั้ง2ทีมอยู่ในกลุ่ม J ปรากฏจ่าฝูงกลุ่มนี้เป็นนอร์ทมาซิโดเนียซะงั้นครับส่วนทางเจ้าบ้านเวลส์ตอนนี้รั้งอันดับ 3 5 นัดมี 10 แต้มส่วนเบลเยียมรั้งอันดับ 2 5 นัดมี 11 คะแนนดังนั้นเนี่ยวันนี้เวลส์ ถ้าชนะนี่แซงเบลเยียมขึ้นอันดับ 2 มีสิทธิ์ขึ้นจ่าฝูงเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับเจ้าบ้าน แต่อย่างไรก็ตามหน้าเสือเบลเยียมยังดูดีกว่าครับโตออกราคาให้ทีมเยือนบุกมาต่อ .75 ครับสูงต่ำเปิด 2.5 Head to Head คู่นี้เจอกัน 10 ครั้งหลังในเวลชนะได้แค่ 2 ครั้งเองครับเป็นเบลเยียมชนะถึง 4 แล้วก็เสมอไป 4 เกมแรกเจอกันที่บ้านของเบลเยียมเนี่ยโอ้โหเกือบเหมือนกันครับเบลเยียมชนะเวล 4-3 สุดมัน วันนั้นต่อ 1.25 บอลรองอย่างเวลส์ก็เอาไปกินนะครับคู่นี้เนี่ยเบลเยียม head to head ดีกว่าก็จริง แต่ด้านการทำเงินต้องเวลส์ครับ 10 นัดเวลส์บอลรองกินไป 8 นะครับ ส่วนที่บ้านของเวลส์ปรากฏไม่แพ้เบลเยียมมา 4 เกมติด ทั้งในศึกยูโรรอบคัดเลือกบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อปี 2022 ก็เปิดบ้านเสมอเบลเยียม 1-1 ครับ เวลส์ซึ่งจะเป็นบอลรองก่อนเริ่มเกมก็กินแต้มต่อเรียบเลย แล้วก็คู่นี้มักจะออกต่ำครับ มาดูผลงานของเวลส์กันก่อนครับ ตอนนี้พวกเขาก็คุมทัพโดยเครกเบลลามี่นะครับอดีตกองหน้าของทั้งนิวคาสเซิลและก็ลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้คุมทัพมาแพ้ 2 เกมแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเวลส์ไม่ได้ลงสนามในบอลโลกรอบคัดเลือกเลย มีแพ้แคนาดาแล้วก็ล่าสุดแพ้อังกฤษ 3-0 นะครับ ส่วนบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดนั้นบุกชนะคาซัคสถานครับ มาดูผลงานในบ้านของทางเวลส์กันดีกว่าครับ จริงๆเล่นในบ้านดีมากนะครับ 10 นัดหลังก็เพิ่งมาแพ้แคนาดาในบอลอุ่นเครื่องนี่แหละ ที่เหลือเล่นในบ้านไม่แพ้เลยครับ แบ่งเป็นชนะ 6 แล้วก็เสมอ 3 แต่ว่าทำเงินน้อยไปนิดนึงครับ เล่นในบ้าน 10 นัดหลังผ่านราคาได้แค่ 3 เกมเท่านั้นเอง แล้วก็มักจะออกต่ำนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเล่นในบ้านค่อนข้างแพ้ยากทีเดียวนะครับ มาดูทางฝั่งเบลเยียมครับ ตอนนี้ลูกทีมของรูดี้กาเซียไม่แพ้ใครมา 6 เกมติด แต่ว่านัดล่าสุดครับทำได้แค่เสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียซึ่งตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มเนี่ย 0-0 เท่านั้นเองครับวันนั้นเบลเยียมเนี่ยโต๊ะให้ต่อตั้ง 2 เม็ดนะก็ตายเต็มครับ ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของเบลเยียมจริงๆ ฝืดมากนะครับ 9 นัดหลังเพิ่งชนะในนัดล่าสุดที่เจอหมูอย่างลิตเทนสไตน์ถล่มไป 6-0 วันนั้นกินเต็มครับ ก่อนหน้านั้นไปเยือนใครไม่ชนะเลยครับ อย่างในโลกรอบเลือกเกมแรกก็ทำได้แค่บุกเสมอนอร์ทมาซิโดเนีย1-1 เท่านั้นเองครับทำให้เกมเยือนของพวกเขาแทบจะไม่ทำเงินครับ 9 นัดผ่านราคาแค่ 3 สูง 4 ต่ำ 5 ครับ ก็สำหรับเกมในคู่นี้ ผมว่าน่ารองเวลส์เลยทีเดียวครับ เจอกับเบลเยียมมักจะโชว์ผลงานได้ดีครับ เวลส์ชุดนี้ก็นำโดยคีเฟอร์มัวร์แฮร์รี่วิลสันเบรนเดนจอห์นสันเดวิดบรูคส์ส่วนเบลเยียมครับปัญหาหลักคือการจบสกอร์นะ พอไม่มีโรเมลูลูกากูเนี่ยอย่างเกมที่แล้วโอกาสยิงเยอะทำประตูไม่ได้เลยครับนารุก็จะมีอย่างเลนโดทอสซาเจอร์มี่โดกูเควินเดอบรอยนะมันไม่มีพวกสไตรเกอร์นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเบลเยียมอาจจะดูเหนือกว่า แต่ปัญหาการจบสกอร์ผมว่าอาจจะยังแก้ไม่ได้นะ คู่นี้มองว่ามีโอกาสจะเจ้า ผมมองเวลส์ไม่แพ้ครับเลือกรอง โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปแนวทางของอีโต้5คู่ในวันนี้กันครับ คู่แรกรองไอร์แลนด์เหนือสกอร์ต่ำครับ รองโคโซโวสกอร์สูง ต่อสวิสสกอร์ต่ำ รองไอซ์แลนด์สกอร์สูงครับ เปิดให้ทางสกอร์คู่นี้ด้วยนะครับระหว่างไอซ์แลนด์กับฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายรองเวลส์สกอร์ต่ำเพื่อนๆฟังแล้ว 5 คู่ในวันนี้จะตามจะสวนจัดไปได้เลยนะครับ วันนี้อีโต้และทีมงานขอลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ